กรรมาธิการที่ดินสอบเขากระโดงหาทางออกทรงศักดิ์ชี้เก้าร้อยรายต้องพิสูจน์สิทธิ์นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องของที่ดินเขากระโดงนะครับก็ยังเป็นที่ร้อนแรงและก็เป็นที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมคณะกรรมการนะครับของกรมที่ดินที่ตั้งขึ้นมาจึงไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งทั้งที่หลักฐานข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลปกครองก็ได้มีการพิพากษาไปในทิศทางเดียวกันว่า ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยและที่สำคัญนะครับการที่ศาลปกครองนะครับให้นะครับ กรมที่ดินเนี่ยนะครับตั้งคณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำการเพิกถอนถ้าเราไปดูมาตราหกสิบเอ็ดวงเล็บแปดถ้าคณะกรรมการตั้งขึ้นมาเพื่อจะปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแต่วันนี้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเลือกที่จะปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยนะครับตามมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นแค่บาง